เร็วเข้าพวกเราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ อะไรอะมันเกิดอะไรขึ้น รีบวิ่งแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพวกเธอกำลังวิ่งหนีอะไรกันรีบวิ่งตามมาไม่ใช่เวลามาถาม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรองเท้าหลุดเอ๊ะ นั่นตัวอะไรรีบมา เอ่อคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
พี่ไม่ได้เป็นอะไรพี่แค่หิว
โอ้ แย่แล้ว ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยพวกเราที
โอ้ นอนได้เซ็กซี่มากเลย แต่เดี๋ยวก่อนแกเป็นใคร
นายนั่นแหละเป็นใครมาทำอะไรตรงนี้ฮะ
ไอ้การยังไงถึงได้มารังแกคุณเพื่อนของเรา จัดการมันเลยเพื่อนฉันเออฉันมองเห็นไม่ค่อยชัดเลยหิวเว้ย
พวกนายทั้งหมดจะต้องตุยในวันนี้ เจอนี่หน่อยเป็นไง
โอ๊ยเพื่อนมัน มันมันมันเรอใส่เรา
โอ้มันพ่นไฟเพื่อน
แล้วนี่อะไรนะปล่อยฉันนะ
ก็ฉันอดใจไม่ไหว ที่เห็นเธอยืนอยู่ตรงนี้คนเดียวฉันก็เลยอยากจะขอรางวัลที่ฉันช่วยเธอไว้
ช่วยบ้าอะไรฉันไม่เกี่ยว
พอดีว่าลูกของฉันหิวแล้ว
ฮะฮะอะไรอะ
โอ้ใจเย็นนะลูกเดี๋ยวพ่อจะหาอาหารให้กิน
เดี๋ยวก่อนสรุปนายเป็นพระเอกไม่ใช่เหรอ
ไม่ฉันเป็นตัวร้าย
อ้าว